Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะวิว สวนหลวง คอนโดมิเนียม โครงการรายล้อม ด้วยสถานที่สำคัญ และแหล่งอำนวยความสะดวก อาทิโรงพยาบาลดีบุก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต และเซ็นทรัลภูเก็ต การเดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางอาทิถนนวิรัชหงษ์หยก ถนนเจ้าฟ้าตะวันตก และถนนเจ้าฟ้าตะวันออก ขนาดพื้นที่ สามสิบสองจุดแปด ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะวิว สวนหลวง คอนโดมิเนียม โดยเริ่มจากสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้า ขับมุ่งหน้าตรงไปบนถนนวิรัชหกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอย ขับตรงตามทางไปประมาณ ห้าร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.